โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ที่พาทุกคนมาทำเมนูส้มตำนะคะ ทุกคนตำผักนะคะ แล้วก็นี่ค่ะตำผักอันนี้นะคะ ซึ่งที่แบบว่าหา มะละกอไม่ได้นะคะ หามะละกอไม่ได้นะคะ แล้วก็ที่อยากกิน ส้มตำเนาะ
Det var där, majrova.
What?
Majrova.
อ่าฮะ
Ja, majrova. Fan vad nice det här är egentligen. Så jävla nice.
กลิ่นมันก็ผักกาดอะทุกคนเหมือนผักกาดบ้านเราอะค่ะ เหมือนผักกาดกลิ่นมันก็เหมือนผักกาดบ้านเรานะคะ I'm doing not ทิปไม่มีครกตำพริกนะคะ ทุกคนทิปก็เลยต้องตำแบบนี้เนาะ
Oh,
ตอนนี้ค่ะทุกคนคะ
yeah.
เอซิ
Easy work.
เซเนีย
Yeah.
ทุกคนคะที่ทุบพริกให้ละเอียดเสร็จแล้วนะคะ เราเทนะคะ รวมไปเลยค่ะ ไม่ได้ยากเลยเนาะนี่นะคะ ทุกคนใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ นี่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวที่ใส่มะนาวนะคะ ทุกคนทำกินแบบตามมีอะไรก็ใส่อันนั้น <laughs> ทำกินแบบมีอะไรก็ใส่แบบนั้นนะคะ ไม่ได้ซีเรียสเราไม่มีครกและสากนะคะ เราก็เลยต้องทำแบบนี้เนาะทุกคนค่ะ
Mm. Sore.
อ่ะ
Yeah.
แล้วก็ตามด้วย นี่ค่ะทุกคนค่ะ
Yeah. Yeah.
ปลาร้านะคะ
Mm.
ราดไปเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ <laughs> ไม่รู้กี่ช้อนแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ น้ำปลานะคะ เราพกมาจากสวีเดนนะ เพราะว่าที่นี่ร้านไทยหาลำบากนะคะ หายากมากนะคะ นี่น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ไปลงไปเลยค่ะ
Mm.
What?
Turn around. I must turn around barbecue. It can look little Swedish food, ฝรั่ง food. Oh, come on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 . Yeah, like that. Oh, yeah, beautiful.
Okay.
Ooh, สวย Yep.
One more. โอเค
Yeah.
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ที่ไม่มีครกนะ มันก็ต้องแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ กิน กินไป กินอะไรก็กินไปขอให้เมนูปลาร้าเราก็ใช้ได้ละ
Vad fan är upside down?
โอเค โอเค Stay is สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพากินตำผักกาดนะคะทุกคนตำผักกาดแล้วก็หมูย่างบาร์บีคิวนะคะ แล้วก็ผักของเราก็มีตรงนี้นะคะผัก
Yummy.
อุ้ย
Wait.
ผักสลัดแล้วก็ทุกคน ดู
Can I try like that?
ดูradish เดนมาร์กนะคะเขาเป็นแบบนี้นะคะ radish เดนมาร์กเป็นแบบยาวๆ
Oj.
ทุกคนเห็นไหมคะ แสงมันเป็นแบบยาวๆแบบนี้ค่ะ radish
มันฝรั่งสลัด
ยาวๆแบบนี้ค่ะ
Yeah.
ตำผักกาด
No. What is that? Beautiful. สวยหรอ
<laughs> กินกับขนมจีนนะคะ
Mm.
Radish ยาวๆนะคะ
Mm.
คิดว่ามันใช้ได้เลยนะคะ radish มันกรอบหวานนะทุกคนใช้ได้ค่ะรสชาติตำผักกาดฝรั่งนะคะ <laughs> ไม่มีมะละกอเนาะ
Den red som var den var nice.
อร่อยค่ะทุกคนอร่อย
Mm.
อืม
Puss.
ไปไหนคะคุณพี่จ๋าคุณพี่ คุณพี่จะรอไปไหนคะ
ใช่ Eller inte shy. I feel great. Great holiday. Great. Yeah.
อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ
Mm.
ใช้ได้ค่ะ
Yeah.
ตำผักกาดฝรั่ง ใช้ได้ลองทำดูนะคะ ทุกคน ลองซื้อลองมาตำดูนะคะ แดงกันค่ะทุกคน
สวัสดีครับ älskling.
เฮบูบอย
สวัสดีครับ Skål. Cheers. สวัสดีครับ What you say in Germany?
อันนี้โคลา
You say, vad fan
อันนี้น้ำแดง
I don't remember. Skål. Vad fan älskling. <laughs> Mm. Den här var jag med. Ja.
อร่อย อร่อยมากๆค่ะทุกคนค่ะ
Tomorrow we go beach. Yeah.
คลิปไม่มีไมค์นะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะคะ คลิปนี้เนาะถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะคะ
Mm. Mm.